เผลอเหรอรับเลยพวกวันนี้ นมพ่อนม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 พ่อนมนม โอ้โอ้เอ้ย เอ้ย ค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเลี้ยงเอ้ยเอ้ยเร็ว <laughs> เกือบเร็ว สวัสดีครับ นี่ก็มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างครับ มาดูลูกช้างครับ แอบกินยังของผู้อ้วนนี่พ่อตื่นตื่น สกิดเบาๆครับสกิดหัวตื่นตื่นตื่นนมมานมมานมมา นมนะ นมแหมพ่อ
มึงขาเพิ่น
ตื่นก่อนเดี๋ยวฝ่ารับ ผู้อ้วนนี่เผลอไม่ได้ครับเผลอแป๊บเดียวรับเผลอเหรอรับเลยผู้อ้วนนี่ นมพ่อนมนมนม นมนมหลามาพ่อเฮ้ยเพื่อนสวัสดีอยู่เนี่ย ตื่นเถอะนะ หิวนมเลยนี่ นี่ผมเนี่ยเขาไปเด้อ ดู ทำหน้าครับดูทำหน้า
เสียงเสียง เสียงดิ
ทำเสียงมึง
เสียงดิ เสียง
ผมเห็นไม่ได้แล้วครับพ่อ
เสียง
เอ้ยเพื่อนนะทางขี่ดินทวนทวน
เสียง
บ่อนเห็นบอกเขาไปเห็ดอ่ะ บ่อน เสียง
เสียงไหมดิ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เสียง
แอกมึงแอกมึง เอ๊ะ เอ๊ะ ยังทำเสียงไม่เป็นครับกำลัง ทำอยู่หาวิธีทำให้มีเสียงครับมิ่ง พ่อนุ่มพ่อนุ่มนุ่ม โอ้โอ้ส่งเสียงคู่กับอีกวะโอ้นักเลงแห้ง
นี่ไม่ต้องไป
นักเลงนักเลงนักเลง
ฮะ
เสียงคู่ครับ
ยังไงนี่ เขาไปยังก่อนเขาไปยังกันก่อน
เห็นเขาห้องลั่นกลับขึ้นอีก สุดยอดมาก
มีรักยิ้มนะครับมีรักยิ้มด้วยข้างๆอ่ะ
เท่ครับรอครับนี่ เล่นยีต้มม้วนออกลูก เดี๋ยว
ครับเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
เบ้ย สุดยอดสุดยอด สั่งได้หมดครับถ้ามีนมครับมิ่งบอก อ๋อ โอ้กลับทาง
ลูกบอลขึ้นง่ายแต่ปอง
พ่อ
มันเป็นยังดีว่ะ
ขอนุ่ม เบิ่งกัดหัวแล้วกัดหัวแล้วกัดหัว ส่งบอลมาเบิ่งพวน มีไหมมิ่งเตะบอลโชว์หน่อย
มึงทำเพื่อนไหม มึงทำเพื่อนไหม
ดูบอลครับสวยมากครับ เฮ้ยปิกาจูขาที่5โผล่เอาเห็นขาที่5ไหมครับ โอ้ขาที่5โผล่แล้ว พ่อพันธุ์ครับพ่อพันธุ์
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไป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 
พ่อพันธุ์ นานดูนุ่มเบิด เตะบอลก็ได้ผมไปเตะบอลดีกว่า เตะบอลครับเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอา สนุกมากครับ ไปไปไป
ไอ
เอ้ย้ เอ้ย ค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเลี้ยงเอ้ยเอ้ยดูดู ได้บอลใหม่ครับบอลใหม่ถูกใจมาก ถูกใจวัยรุ่น เอาดูดูดูพยายามจับพยายามจับเล่นเอา เพิ่นเสียวมือแบบยกบอลไหมถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งเด้อสิยกเดี๋ยววะเดี๋ยวเตะมาหาคุณแม่เด้อคุณแม่เหยียบแตกอีกเด้อไปแล้วไปอีกแล้ว
ลูกบอลสวยดีครับผม
สวยมากฟุตบอลนะ ดูดิ
ลูกฟุตซอลลูกไหน
ลูกฟุตบอลลีกบอล
บอลลีกกันแล้วนี่
เฮ้ย ดู ผู้อ้วนอยากได้บอลมิ่งนะครับดูดู นี่พ่อมาของผมเนี่ยนั่น ยายของผมมา โอ้
เว้ย
โอ้ มึง เพิ่นอยู่กกใครอย่างเดียวอะ ผัว เออโอ้โหใส่ขาหลังเตะโอ้สุดยอดมากครับเท่มากเลย ทำได้ทุกอย่างครับมิ่งบอก โอ้ตะลุดบอลตะลุดบอล เออ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเออ
เออโอ้เอา เอาส่งเตะเตะ เตะ ส่งไปผู้อ้วนไหม
มานี่มานี่มา เดี๋ยวมา เร็ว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 
เอาเอาเพิ่นสิเหยียบแล้วเพิ่นสิจับเอานะจับเดี๋ยวมาเนาะเอาดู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 วิธีของมิ่งครับมิ่งอย่าจับนะครับเอ้ยเอ้ยเอาเอา จับเดี๋ยวมาเนาะเตะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เกือบเกือบเริ่มเกือบแล้ว เอาเอา เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยตลกเลยวะ โอ้ย แต่ของเล่นชิ้นใหม่ครับจะอยู่ได้กี่วันครับมาลุ้นกันด้วยเอ้ยเอา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดูครับบอลไปแล้วบอลไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปแล้วเอาอึดอึดอึดเตะ ตึงไปอีกแล้วไปทั้งหมดแล้วตามไปเอาตามไป โอ้โห เตะใส่ก้อยครับ
นี่มามามาเร็ว
เตะใส่ก้อยไปแล้วดู ไปแล้วสองพ่อครับตามตูดกันแล้ว อ๋อ บอลผมนี่พ่อ โอ้ยยังตีบอลออมบ้านอยู่บ้านนี่ เก็บเก็บ เก็บ ไปแล้ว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  ไปแล้วไปแล้ว เตะมาไงเด้อผู้ว่านกระดูกขาหลุดเด้ ขาหลุดโบกเด้ กระดูกบ่ดีเนาะ ผู้ว่านบอกว่าโอ้ยบ่เป็นหยังมียาซอยเฮ้ย มองเขามองเขาโอ้ย น้องห้องไม่ใส่ดอก
พอเล่น
ไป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 
ไม่เหรอเดี๋ยว
ดูผู้อ้วน เฮ้ยผู้อ้วนนี่ป้อนนมมาท่านใจผมนี่
มา
อ้วนมือหน่อยเพิ่นเอ้ย
มาสิมา
ไปแล้วไปแล้ว ดู อยากเล่นน้ำเด้นี่งวกซ้ายงวกขวาอยู่บ่นี่เอ้าเอาสิไปทางไหนเนาะบัดนี้ เฮ้เฮ้เฮ้ไปอีกแล้วหัวเขาหัวเขาโอ้ย โอ
นิ่ง้
ย เบิ่ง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  นี่ครับต้องทำรั้วอ้อมครับไม่ได้ครับ เดี๋ยวมิ่งออกมาครับ
ครับก่อนครับพี่ดิ
ไปแล้วตามข้างหลัง ที่เขาคั่วอีกแล้วหาแนวกินครับหาแนวกินโอ้ไปแล้วได้ยังกินนอกบัดนี้ เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเจ็บ ปวด
บ่เล่นบ่ยัง
บ่เหรียญเมื่อยมื้อนี้ตื่น
เปาสลักเปา
ฮะ
สลักสลัก ออกไป
ออกแล้วไป ตามตูดครับดู
เอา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 
บ่ยอมบ่อยากนอนแต่บ่ไปนอนเอา
เรียนปะ มา
สุดยอดไปให้นอนก่อน อยากนอนแห้งจนบ่แม่นน้ำตาแตกน้ำตาแตนแล้วบ่
มา
ไปนอนไป ไปตามผู้อ้วนไปเลย ผู้อ้วนพาไปนอน เอ้ยางตำงาใหม่ลืมมึง ไป ให้นอนก่อนผู้อ้วนพักผ่อนก่อนพักสายตาก่อน ผู้อ้วนเฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เฮ้ยมามา
มามามา
มามาเอา
เวลาให้นอนก็บ่นอนบัดนี้ มามาพี่ มามา เบิ่งคุณเมีย คุณนาย คุณนายหางดี ถ้าฟังเสียงคุณนายกินหน่อยครับเอาคุณนายย้ำย้ำเสียง พุ่นนะแซ่บหลายอุ้ย ตกใจเบิดว่าได้ผู้ใดมาอยู่ข้างหลัง คุณนาย เบิ่งมันคิดฮอดพอแห้ง นั่งอยากนอน ไปนอนตัวหัวหน้า เบิ่งครับ ง่วงนอนครับ ก็อย่าลืมเข้ามากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ คำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับผมลากันแล้วครับสวัสดีครับ